ครับ
น้ำนัว ขอนแก่นหนาวแล้วจ้ะ บ่หนาวดอกเนาะส่ำนี้เนาะแม่นบ่
แม่นเย็นพอดี
สวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พลอยกับแนทจะพามากินตำซั่วหอยแครงเนาะจ้าพี่น้องตำซั่วเส้นข้าวปุ้นอีกแล้วจ้าวันนี้
สวัสดีครับ มาครับผม
เหงาข้าวปุ้นอีกแล้ว อื้อหือ แมงไหม้ก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง น้ำนัวๆจ้ะ
ครับ
น้ำนัว มาค่ำมามืด หืม หืม หาหยัง
จาน
จานบ่ อันนี้ผักอิหยังพี่เนะ
ผักทอดครับ
ผักคอสกรอบกรอบเด้อพี่น้องค่ะ
หอยแครงก็สด
หอยแครงวันนี้จะมาเป็นไซส์เล็กจ้ะ เสียงมอไซค์เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นบ้านแม่ แมงไหม้หลายค่ะจ้ะ
อืม
แล้วก็อากาศก็เริ่มแบบเย็นแล้วจ้ะขอนแก่น ขอนแก่นหนาวแล้วจ้ะ บ่หนาวดอกเนาะส่ำนี้เนาะแม่นบ่
แม่นเย็นพอดี
พริกสกูของเรา ไม่เผ็ดนะจ๊ะ ลูกยาวๆ
อืม
ว้ายพี่น้องคะเสียงรถมอไซค์ นี่เป็นเผ็ดแปลกๆ
ค่อยแซ่บเด้
พริกนะ
พริกกันไหน เหรอ
ว่ามันสิบ่เผ็ด แต่ก็ไม่เผ็ด
มันสรุปเผ็ดไหมเนี่ย
<laughs> เผ็ดปะ
บ่
เผ็ดก็ถูกกรอบปะ หรือว่ามันไม่ค่อยกรอบหรือเปล่า
ก็
อ๋อ
อืม กลับบ้านมาเรียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง
โอ้หนาวขนคิงลุก เบิ่งจ้ะเบิ่ง
รู้ดี
<laughs> ขนคิงลุกเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้หอม
ของแขก
หอมแขกจ้ะข่อยกำลังสิว่าหอมจีน หอมแขก
หอมหวาน
อืม อืม ขนมจีน ถือว่าอันใหญ่คัก พี่น้องค่ะ มันมีห่อน้อยๆเจียห่อ 10 บาท
นี่ นี่
เดี๋ยว
อย่างมันมาอิ่มเนาะ
อู้หนาวเดี๋ยว จะหนาวคือข่อยบ่
บ่
ขนคิงลุก
ข้อยนี่เป็นคนมักหนาว
เดี๋ยว
อืม
อืม มือหยุมเลย
เออ
เอามือยั่ว อืม แซ่บ อืม <laughs> อืมดีแค่ตาของ นัว
แซ่บจ้ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
คันเป็นหอยแครงใหญ่ก็สิแซ่บกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้น เมนูเส้นนี่ชอบมากเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาขนมจีนหรือว่าส้มตำ คันว่ากินขนมจีนนี่ต้องมี เอ้ย คันว่ากินตำบักหุ่งต้องมีขนมจีนนำเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นบ่
มันจั่งสิแล้วเนาะ แม่นบ่ หอยแครงหวานๆ จ้ะ พลอยกับแนนขอบคุณพี่น้องนะคะ พี่น้องคะ ที่เข้ามารับชมคลิปพลอยกับแนนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
หวาน ขนคิงลุก หนาว แต่ว่ามัน
เอาน้ำอุ่นนี่ออกจากห้องน้ำหนาวป่ะ
อืม <chuckles>
ใช่
อืมคือเก่าคือกันล่ะ
อืม
เหรอ
อืม ข่อยร้องแหละ
จ้ะ
อาบน้ำเย็นเนี่ยออกจากห้องน้ำสบาย
แม่นอยู่บ่
อืม อาบน้ำอุ่นนี่ออกจากห้องน้ำนี่สั่นเลย
ของอันฉันแม่นน้ำเย็นก็สั่นน้ำอุ่นก็สั่น
อืม เผ็ดพอดีมันนี่
อืม
กินได้ยาวๆได้เรื่อย
แต่เก่าแม่นเผ็ดจนหูอื้อเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดแต่ละคลิป คันพลอยกะพริกเองเนี่ย คือเผ็ดจนหูอื้อจ้ะ
ๆอืม
งานทุกมื้อนี้แนทสินับหน่วย อากาศเย็นสบายกินอะไรก็อร่อยว่าติ
แม่น
อือหือ หอยแครง เธอเคยกินตำหอยลายไหม
บ่
เขาเจ้าบ่ได้เอาหอยลายมาตำมาเที่ยงบ่
แม่น
เหรอ
เนื้อมันหน่อย
มีแต่ผัดใช่ไหมมันก็สิคือกันกับอันนี้บ่
โอ้เนื้อหอยนาเนื้อนิดเดียว
เหรอ โอ้ยทั้งกินทั้งสั่น อืม เอา เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย นี่เอาเลย <chuckles>
อืม เอาสักที
ตอนเกรงใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใจตรงกัน
สุดยอด
สุดยอดความนัว หอยแครงลวกพอดีเด้อค่ะพี่น้อง
จักวินี่คือพอดี
บ่ได้นับ
เออ
แกะเบิ่งแล้วมันสีงามๆก็เอาเลย <coughs> โอ้ยหนาวจนว่าสั่น
ขาใส่เสื้อกันหนาวเด้อ หนาว
ชิ้นสุดท้าย
ครับ
แซ่บ เอาละค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพ พลอยกับแนนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ